สวัสดีเพื่อนๆชาว Techxcite ทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่กับ iPhone เจ็ด Plus รุ่นใหม่ที่ใครๆก็อยากได้อยากโดน โดยลักษณะพิเศษของ iPhone เจ็ด Plus เนี่ย คือมีกล้องและเสาอากาศที่แปลกไปจากรุ่นเดิมอย่าง iPhone หก เอส Plus นั่นเอง และแน่นอนว่าไม่มีใครอยากให้สมาร์ทโฟนเครื่องใหม่แกะกล่องนี้ต้องเป็นริ้วรอยก่อนวัยอันควรอย่างแน่นอน แต่จะให้ทำไงได้ในเมื่อเราต้องใช้งานมันอยู่ทุกวัน ซึ่งในวันนี้เรามีนี่ครับ Focus Tempered Glass ทรี ดี Full Frame อื้อหือชื่อยาวๆแบบนี้ต้องมีอะไรไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะว่ากระจกกันรอยตัวนี้มาในรูปแบบกระจกนิรภัยแบบเต็มจอครับ แถมยังลงโค้งสามมิติซะด้วย โดยที่คุณสมบัติเด่นของกระจกกันรอยแบบเต็มจอลงโค้งสามมิติตัวนี้หลักๆเลย คือการปกป้องแบบเต็มหน้าจอจากรอยขีดข่วนทั้งหลายที่อาจเกิดขึ้นได้ ลดรอยนิ้วมือ ทัชลื่นไหลไม่สะดุด ทำความสะอาดง่าย ป้องกันฝุ่นเข้าขอบ อีกทั้งยังพอดีกับหน้าจอสมาร์ทโฟนลงโค้งสวยงาม เอาละครับ หลังจากเกริ่นคุณสมบัติกันมาขนาดนี้แล้ว เรามาลองติดตั้งกระจกกันรอยเต็มจอลงโค้งสามมิติตัวนี้กันเลยดีกว่า หลังจากที่ติดกระจกกันรอยโฟกัสเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ามันเรียบเนียนไปกับตัวหน้าจอ รวมไปถึงขอบโค้งของ iPhone เจ็ด Plus ด้วย สังเกตตรงมุมขอบจอตรงนี้ครับ จะเห็นว่ากระจกมีความโค้งมนตามหน้าจอลงโค้งได้พอดิบพอดีเลย อีกทั้งยังมีฟิล์มติดด้านหลังตัวเครื่องแถมให้อีกด้วย ก็ต้องบอกไว้ตรงจุดนี้เลยว่าคุ้มค่ามากสำหรับ Focus Tempered Glass ทรี ดี Full Frame ตัวนี้ แล้วทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่ากระจกกันรอยแบบเต็มจอลงโค้งสามมิติแบบนี้ มันจะมีปัญหาเรื่องการทัชไหม หรือมันจะไปบังเซ็นเซอร์หรือเปล่า เรามีคำตอบมาให้แล้วครับ ซึ่งคำตอบนั้นก็คือ สามารถใช้งานได้ทุกฟังก์ชันเหมือนเดิม ทัชสกรีนไหลลื่น เซ็นเซอร์ใช้การได้ตามปกติ ปุ่มโฮมกดได้สามผ่านก็สบายใจกันได้เลยครับ หรือแม้แต่ฟิล์มกล้องด้านหลังก็ติดแล้วไม่ทำให้ภาพเพี้ยนแต่อย่างใด ภาพยังคมชัดเหมือนเดิม เอาละครับสำหรับกระจกกันรอยแบบเต็มจอลงโค้งสามมิติตัวนี้ ก็จัดว่าตอบโจทย์สำหรับคนรักมือถือมากๆเลย จะติดเองก็สามารถทำได้ แต่ถ้าให้ชัวร์ก็ให้ผู้เชี่ยวชาญติดดีกว่าเนอะ โดยที่ Focus Tempered Glass ทรี ดี Full Frame ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านมือถือชั้นนำหรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้แล้ว สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท focusshield ดอท คอม หรือแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช focusfilm ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ